เฮ้ย
Hey, eyes on the road, mister.
ตาดูถนนไว้สิ โอ้ชิตโอ้ยตัวอย่างวะน่ะ ติ๊บสี่ร้อย ลอล่า คุณลักกี้มาเริ่มเลย
อันนี้มันเป็นภาษาอะไรด้วยเหรอ
ใช่พี่ผมลงมอดภาษาไทย
อ๋อ
เออผิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยไม่ผิดยี่สิบสี่มิถุนายนลอล่าถนนสายเก้าหนึ่งเก้า
อ๋อ
เวลา
อันนี้เหรอที่เคยดูอยู่ที่เคยดู
เอ้ยนี่ตรงนี้ไม่ลื่นแล้วโอเคเลยโอเคเลยเพราะตอนแรกมันลื่นมากเลยเนี่ยตอนนี้ฉากนี้ลื่นเลย
I think you know
เอ้ยแหลกๆเลยตอนกูเล่นนะแต่จะว่าฉันไม่รู้นะ
I don't think I do.
It begins with an
มาสะกดตัวรอเรือเหรอรอลิง
Like the L word?
ลิงไง
Lesbians?
เลเบียสเหรอ
Lost, Max. We're lost.
We're just, we're in geographic flux.
Right, so
ใช่นั่นแหละหลงทาง
That's debatable.
ก็ไม่แน่หรอกนะ เสียงหล่อ ระวังด้วยเอาใครกด
กูกดไอ้เหี้ยลืมว่ากูเป็นคนเล่นเกือบแล้ว
มันกดยังไงวะ
เยี่ยมเลยที่รัก
พี่ก็กด ดับเบิลยู เอ ส ดี พี่ถ้าเป็นของพี่นะพี่ต้องกด ดับเบิลยู เอ ส
Man, the roads are definitely getting worse out here.
I guess it's all part of the rustic summer camp experience.
Oh, right, that's where we're going. I lost track like two hundred miles ago.
two hundred miles ago, huh?
ไม่สองร้อยไม่ก่อนเลย
Yeah.
ใช่
You know what, Max, it's okay. It doesn't make you any less of a man.
You know, if Columbus hadn't gotten lost and landed on those golden shores, there would be no United States of America. Goodbye hot dogs. See you later, apple pie.
Columbus never actually landed in North America.
What are you talking about?
Didn't even know he wasn't in Asia.
Are you serious?
It's just another guy who didn't want to admit he was lost.
Well, just another guy who's got a whole day named after him, so put that in your pipe and smoke it.
Oh my god. Okay, just get us to camp already before I roll my eyes out of my head, please.
I'm working on it. I'm working on it.
ถ้าเกิดว่าหยิบใบปลิวนี่มันจะเป็นไงใบปลิวน่าจะเป็นใบปลิวของค่ายป่ะรู้สึก
ไม่รู้
ลองหยิบมาดู
Were there any directions on the flyer?
No, just a fake bunch of kids faking it around a fake fire pit.
จะรู้ได้ไงว่าใครเป็นใครวะ
มันจะบอกเองพี่เวลาพี่จะเล่นอ่ะมันจะบอกว่าใครเป็นคนเล่น
Checks out.
อันนี้คือแบบเหมือนแบบเกินใช่ไหม
อันนี้เป็นอ่าคล้าย
Yeah,
เรียบร้อยไหม
เริ่มต้นนะพี่
โอเคไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้น
Hey, eyes on the road, mister.
โอ้ชิตโอ้ยตัวอย่างวะน่ะติ๊บสี่ร้อย
คอนลัมแน่มึง
โอ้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 ยนั่นยายยายหรือผีวะ
ยายสปีดหรือเปล่าย
ายสปีดเออใช่พี่ยายสปีดโอ้พี่คิดมุกอย่างนี้ได้ไง โอ้เพราะผมรู้สึกว่าฉากนี้ลื่นขึ้นผมน่าจะกดทันนะ ตอนผมเล่นรอบแรกอะมันมันมันแบบ warp lag แบบโอ้โหผมแบบไม่รู้กดถูกกดผิดด้วยช็อตนั้นนะ
ปรับปรับเฟรมลงไงจะได้ส่งข้อมูลน้อยลง
Yeah, yeah.
ใช่คือฉันยังยังครบดีอยู่ทุกส่วนนะ
Jesus Christ,
พระเจ้าช่วย เธอว่านั่นอะคืออะไรหมีเหรอ อะไรนะ ไม่ใช่แม็กนั่นไม่ใช่หมี
What was it?
แล้วแล้วอีหยังล่ะ
พวกมึงถั่วแล้ววะเนี่ย
ฉันว่านั่นคือคน
Laura, are you serious?
ลอล่าเธอแน่ใจนะ
Do you think we
ใช่คนดูก็แน่ใจเหมือนกัน
ไม่พวกมึงไม่ได้ชนไอสัตว์
รู้สิ คือมันใกล้มากว่าใกล้สุดๆเราอาจจะไม่ได้ชนก็ได้ โอ้โหไม่ได้ชน
ก็ดูรถดิดูข้างหน้ารถไงเออคิดอะไรเยอะ
อ่าลงไปดูเครื่องแล้ว
What is it?
มีอะไรเหรอ
I really effed this car up.
ฉันว่าคงไม่เป็นไรละมั้งอืมดูอยู่ดูอยู่
Well, maybe it
มันอาจจะ แย่กว่านั้นก็ได้นะ
looks worse than it is.
Uh,
เออฉันขอ เช็คดูก่อนสตาร์ท
I should check out the damage before we try to start it up again.
ก็แล้วก็ช่วยหยิบ
Huh? Could you grab my, uh, the, the toolbox when it's done?
อืมนั่นแหละ เครื่องมือที่ท้ายรถเอามาหน่อยเอ้ยรถพัง
Yeah.
ไปโอเค
ได้ไงวะ รถมันก็ไม่ได้ชนนี่หว่ามันพังได้ไงวะ
จริงๆอาจไม่พังก็ได้นะแต่แต่รถมันดับแล้วพวกนั้นไม่ได้เช็คสตาร์ทมันเดินลงมาเลย
<laughs> โอเคเออนี่หน่อยมันก็ไม่วาร์ปดีแล้วดีขึ้นดีขึ้น
เอ
โอเค
เอนี่คืออะไร เอเฉย
เอ อ่าถ้าพี่เล่นมันจะบอกพี่เองพี่ไม่เป็นไร
คนดู
<laughs> อันนี้ผมใช้จอยบังคับ
คือแต่ละคนมันมันขึ้นมาไม่เหมือนกันนะพี่
แต่ว่าพี่ปายใช้ได้แค่คีย์บอร์ดนะพี่
ของผมใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ย
ๆอ๋อ
โอ้โหมันแปลถึงในนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้มันแปลเทพแท้
แปลโหดเกิน
Why didn't you tell me?
ทำไมไม่ไม่บอกฉัน
เอกสารของไทยชัดๆเลย
โอ้แม็กไม่ผ่านเหรอ เศร้าจังน่าสงสารเขานะ ที่เขาไม่ได้ไปต่อ
Thanks, hon.
ขอบใจที่รัก
Yeah.
จ้ะ
อย่างเนี้ย ดู ดูดูดู
Do you need a hand?
ให้ช่วยไหม
ดูแฟลชไฟฉาย
Yeah, actually, if you could just shine a light right here.
ก็ดีนะช่วยส่องไฟตรงนี้หน่อย
Here you go.
สว่างพอ ไหม
Perfect, thank you.
เยี่ยมมากขอบใจ
Sooner we get out of here, the better.
ไปจากที่นี่ได้เร็วเท่าไหร่
อันนี้อันนี้มัน
Just picture
ก็ยิ่งดี
มันมัน แฟลชของ
yourself curling up
เรานึกภาพตัวเอง
ไฟฉาย
in front of a big old fire pit singing campfire sing-alongs.
ของตัว ร้องเพลงสิ ข้างกองไฟยักษ์
I don't think people curl up right in front of big old fire pits.
ยังรอได้เลย ฉันว่ามี ใครขอตัวอ่อนนะกองไฟนะ
Why not?
โอ้โห
Uh, they don't want to catch on fire.
ถามจริงนะไฟฉายมันสว่างแค่นั้นแล้วส่อง
Picture yourself curling up in a big old space heater.
อะไรวะนะ นึกว่า
ส่องเป็นพิธี
<laughs> ส่องเป็นพิธี
Anywhere's better than here.
เขาให้ส่องเครื่องนี่มาส่องด้านท้ายส่องท้ายรถ <laughs> เอาหน้าชนเฉย อะไร ไซรัส
นี่ไงยายสปีด
ยายสปีด
ย้าย speed เอาแล้วพวกนี้
ไซรัส
เนี่ยพี่รู้พี่รู้จักยายสปีด
โดนแน่
ไซรัสนี่เหมือนในนี่หรือเปล่าพี่น้ำเชื่อม
ไซรัป
อืมนั่นมันไซรัป
อันนั้นไซรัป
Where are you going?
เธอจะไปไหนนะ
เดี๋ยวจะไป
Just over here.
แถวๆนี้แหละ
แถวๆนี้แหละ
นี่อยู่แถวนั้นไปก่อนแล้วกันมันเกือบเสร็จแล้วเหรอ ไม่สนใจคิดจะสั่งฉันหรือไงทำตามงั้นก็เร็วไปครับอ่าเลือกเลยครับใครเล่นเนี่ย
ให้ใครเล่น
ไม่สนใจ
วัดเล่น
ว่าไงนะอย่ามาสั่งฉันนะเว้ย
ไม่สนใจ
Off on your own.
ฉันแค่บอกเธออะไรนะ
That's not what I meant.
ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น
Yeah, it better not be.
งั้นก็ขอ ให้
I, I'm sorry. I, I really gotta concentrate for a second, okay?
ฉันขอโทษ จริงๆแต่ฉันต้องสร้างสมาธิหน่อยนะโอเค
Look, I think there's someone down there, okay?
ได้ฉันคงมีใครอยู่แถวนี้แหละ แล้ว ไง
They could be hurt.
เขาอาจจะบาดเจ็บ
I'm gonna go check it out.
ฉันจะไปดูหน่อยแล้วกัน
บาดเจ็บก็เฮี้ยแล้ว
อืมดื้อซะด้วย
เป็นผมนี่ผมนึกว่าผีดิเมื่อกี้เห็นนะเฮ้ยผีเหรอวะ
ก็เห็นอยู่ก็ว่าเขาใส่ชุดนอน
อืมขาวจั๊วขนาดนั้น ขาวจั๊วขนาดนั้นไม่เห็นก็
ชุดนอนซะด้วย
โอ้เจ๊ซื้อซื้อมือถือมาได้ยัง
Good
ไอเดียเยี่ยมมากเลยลอล่าช่างคิดจริงๆ เอ้า
แป๊บแดดแดดหมด
เพิ่งมารู้สึกตัวตอนนี้เนี่ยนะ เอ้าเรียบร้อย อืมล้มไงคนจำเบ้า ไฟฉายมือถือมันเป็นอย่างนี้เหรอพี่ มันไม่สว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
มันได้ประมาณนี้แหละพี่ว่า
ของผมนี่โคตรสว่างนึกว่าหลอดไฟซีนอน
ไม่ว่า ไอ้สว่างไม่สว่างไม่ว่าทำไมมันดูเหมือนเป็นไฟฉายมากกว่าเป็นเป็นแฟลช
นั่นดิ
เนี่ยมันมันเป็นเส้นตรงเลย
ใช่
พี่ว่าไม่ต้องเปิดไฟฉายก็เห็นนะ
นั่นดิพี่ เพราะว่าพระจันทร์เต็มดวงด้วยมันมันก็น่าจะเห็นอยู่หรือเปล่าเดินเช็คเดินเช็ค ใครเล่นอยู่ตอนนี้ อะไรอะ
เออ
ไพ่ตัวตลก
ใครมาทิ้งไพ่ไว้วะ
เจอไพ่หยิบสีตัวตลก พยายาม
มันเป็นคล้ายๆคำใบ้อะพี่
น่าจะเป็นคำใบ้แบบอย่าอย่ารีบร้อนในการกดนะ
บอกว่าเราอย่ารีบร้อนในการคิดอะไรอย่างงี้มั้ง
การคิดกัน
เพราะว่ามีเวลาเหลืออยู่หรือเปล่า
อันนี้อะไรอะอ๋อนั่นน่ะ
ดูดวง
ดูดวงพี่ไม่ใช่มั้ง
ดูพยากรณ์
คารัมโปสเตอร์
โอเคไม่มีละ
โปสเตอร์ไอ้นี่หรือเปล่าพี่ ดูดวงเหมือนที่พี่พูด
ใช่ไง หมอดูหมอดู
หมอดูเหรอ
ตัวนี้
ยายสปีกเป็นหมอดูเลยเนี่ย บอกหน่อยว่าเลขออกตัวไหนผมจะรีบไปซื้อ
หมอดูขอมาเก็บอันนี้หรือเปล่าน้องหุ่น
เขาลืมเก็บไงพี่เขาลืมเก็บ อะไรอะ
อะไร
เฮ้ย กระเป๋า
เฮ้ยปืน
ระวัง mimic นะ
กระเป๋าสีชาติป่ะ
ปืนแน่
เฮ้ย อ้าว ไม่ใช่ปืนนะพี่เป็น
ๆอะไรวะ
กุญแจมือ
ทำไมเขามาทิ้งไว้ตรงนี้เฮ้ย
นี่ไงพี่
นั่นสิเขามาทิ้งไว้ตรงนี้ทำไม
เขาทิ้ง
ทำไมทางเดินมัน
เขาทิ้งได้แย่มากเลย ทิ้งเหมือนจะไม่มีใครเจอแล้วอะพี่
ทางนี้ด้วยพี่
โอ้โหอะไรสเก็ตบอร์ด
ไม่ใช่มั้งพี่สเก็ตบอร์ด
ทำไมมันหันหน้าไปฝั่งนั้นวะ <laughs> ผมไม่ได้อยากหันหน้าไปฝั่งนั้น
อะไรเนี่ย
ใครมาทำกระท่อมวะ
กระท่อมโลหิตหรือเปล่าพี่
คิดว่าใครจะตาย
มันแปลกตั้งแต่เจเดินเข้ามาแล้ว มันแปลกตั้งแต่เจเดินเข้ามาแล้ว
มึงเดินมาคนเดียวแล้ว
เจ๊มึงไม่ห่วงผัวบ้างเลย ผัวแม่งจะตายยังไงไม่รู้เลยในตอนนี้ ไซรัส
เฮ้ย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 
ยายสปีก
ไม่ได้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 
ยายสปีกยายสปีก
มันเดินเข้ามาต้นไม้ต้นนี้นะ
เฮ้ยสิงเปล่าสิงต้นไม้
อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้นางไม้ก็ได้นะ
เอออาจจะเป็นนางไม้ก็ได้นะพี่
นางไม้เหรอ
ไม่ใช่
นางไม้มันแต่งตัวแบบนี้แล้ว
เฮ้ยเหรอข้างนี้หรือเปล่าวะข้างนี้มีไปอ่ะ
<laughs> หรืองูอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อหลงแล้วบ้างหลงแล้ว
ยิ่งเป็นงูเนี่ยยิ่งดูยากเลยนะงูในป่าเนี่ย เจออะไรอ่ะ
หลงทางแล้วบ้าง
จะบิ้วทำไมอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเห็น
แล้วก็บิ้วไง
เห็นอะไรเห็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรแป๊บๆยายสปีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
jump scare เปล่า jump scare เปล่า
แบบแบบ
อะไรวะ
จะ jump scare แล้วล่ะ ไว้เสียง เฮ้ย เฮ้ย
เสียงแว่ว
ระทึกมาก หลอน แล้ว
Where are you?
อยู่ไหนน่ะ
กูวิ่งแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์
เออเป็นกูกูใส่เกียร์ตีนหมาแล้วเนี่ยตอนนี้ อาจจะเป็นฆาตกรก็ได้นะพี่ ไซรัส สิ่งคุณร้าย
เอ้าทำไมมึงมึงไม่อยู่ถามเขาก่อนว่า ไวรัสคือใครวิ่งมาทำไมวะ
ก็บอกนะว่าไซรัสเป็นของหวาน
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่มึงก็อยากตามหาเขาไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยก็เจอแล้วไงจะวิ่งหนีทำไมอ่ะ
อันนั้นมันไซรัป ไม่รู้
เฮ้ย
กดเลื่อนลง
ปั๊บ
คิดว่าเป็น
เออเวลาใครเล่นอยู่ห้ามปล่อยคีย์บอร์ดนะถ้าใครเล่นนะผมบอกไว้เลย
คือดูก็นึกว่าตัวโอนะ
ใครเล่นอยู่ห้ามปล่อยคีย์บอร์ด
ตอนมองนี้คือว่าตัวโอนะจริงๆแล้วเป็นอนาล็อก เอากลับมารถผัวหายแม็ก
Max? Max?
แม็กมึงไปไหนเนี่ย แม็ก
Max!
Hey, hey, why are you shouting?
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเธอตะโกนทำไมเนี่ย
เฮ้ยตัวจริงเปล่าวะ
พระเจ้า เฮ้ย
What?
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใจสปีกโอ้พระเจ้า ไซรัสอุ๊ยอุ๊ยอะไรไซรัสไซรัส
What the hell was that?
อะไรนะ
เฮ้ยเสียงเท้าปะหรือหรือเสียงเท้าคนละ เฮ้ยข้างหลังปะ
ไปที่รถ เร็วสิไปเร็วแม็ก
Okay.
ฉันไม่รู้ฉันฉันโอเคอ่ะมันก็ปิดเลยรีบเลย ไม่รู้ว่ารถซ่อมเสร็จยังอ่ะไปก่อน
หลังรถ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 
แม็ก
No, but I heard something.
เมื่อกี้เห็นไหม
Let's just get out of here.
ไปจากที่กันก่อนเถอะ สตาร์ทรถยังไงวะลืมแล้ว เฮ้ย
เราต้องปั่นไฟครบห้าเครื่อง ก่อนหรือเปล่าค่อย
Come on!
เร็วสิ
สตาร์ทได้
Oh, God, I thought you said you checked it.
บ้าจริง
I did check it, and it was fine.
ฉันนึกว่า เช็คมันแล้วนะฉันเช็คไปแล้ว
Honey, I know you're on edge, but you gotta calm down, okay?
ฉันรู้แหละว่าเธอกลัวแต่ต้องใจเย็นก่อน
I am not on edge, Max. I'm freaking the fuck out.
ฉันไม่ได้ กลัวนะแม็กแต่ฉันตั้งสติแตก
It was probably just an animal
No, it
ไปแล้วว้า
or something.
wasn't an animal. You didn't see it.
วแปล ไม่ทันแล้ว
It was a woman or...
Lord, this isn't helping, all right? Go! There we go.
นี่แหละ ได้แล้วเห็นไหมล่ะ
We're good. See?
Please just get us out of here.
ช่วยวิ่งออกได้ไหม โอเค อ้าวรถติดแหมกำซัดกำซ้อนจริง
Max!
I'm trying.
แม็ก
I'm trying.
เดี๋ยวก่อนสิฉันพยายามอยู่ ทำไมมึงไม่ดันรถตั้งแต่แรก
We're okay.
ไม่เป็นไรหรอกเรา ปลอดภัยในรถนี่
We're safe in the car, really. We're gonna be okay.
เราจะไม่เป็นไรเฮ้ยพระเจ้าอื้อหือเวรเอ้ยพระเจ้าช่วย
Oh my
หัวใจกูแทบจะแตกอืม
Roll it down.
ผมหล่อขนาดนี้จะตกใจทำไมเนี่ย
Hi, officer.
ว่าไงครับคุณตำรวจคือเป็นยังไงบ้าง
Are either of you injured?
พวกคุณบาดเจ็บไหมเราไม่เป็นไรครับก็แค่มึนๆนิดหน่อยอืมอืม
นี่ไง
อืม
ตำรวจคนนี้
เช็คก่อน
ตำรวจคนนี้เป็นคนดี
หน้าตาเหมือนคนดีที่ไหนวะเนี่ย
Well, you folks want to tell me what happened?
พวกคุณจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอืมเออต้องทำเสียง
คุณจะ เราต้องบอกความจริงนะ
เออค่ะเออ
Um,
บายเบียงหรือซื่อสัตย์
บอกความจริงไปเลย
เราเออมีบางสิ่งโผล่มาตัดหน้าแต่รถไม่อยากชนมันเออเราเลยเปลี่ยนรถหนีแล้วก็มันก็ตุ้มเลยอ่ะ
We, um, Now here we are.
มาอยู่ตรงนี้เลย
Something
บางสิ่งโผล่มาเหรออืม
jumped out.
อย่าคิดนะ
โกหกซื่อสัตย์ต่อไป
มีสัตว์โผล่มา มันมันมันมืดมากอ่ะ ฉันมองไม่เห็น
I'm sorry.
เออฉันไม่รู้มันมืด
It's so
และเร็วมาก
happened so
แล้วก็พวกเขาก็หายไปในพริบตา
They?
พวกเขา
Ma'am, did you hit someone?
พวกคุณชนใครไหม
No, of course not.
ไม่ไม่เลย พระเจ้าไม่มีทางแน่นอน
You know,
แบบว่าฉันคิดว่าไม่นะ
I mean,
คือไม่รู้ ไม่รู้ กูก็ไม่รู้ เออไม่ไม่ไม่รู้
Sir?
เส้นทางถูกเลือกแล้วอืม
Keep the car running.
ติดเครื่องเอาไว้
ตำรวจดูกังวลมาก
คุณตำรวจ
Is this guy
เขาเหมือนตำรวจที่น่ากลัวที่สุดเลยใช่ไหม
I don't know. This is
จะรู้ได้ไง จะเพิ่งเคยเจอตำรวจแบบนี้
Uh, yeah, I'm not a criminal.
ก็ใช่นะสิ ฉันไม่เออลิ้นพันหมดแล้ว เอาเข้ามาช่วยเลยเนี่ยโหหน้าตาเหมือนกับโจร
จริง
Now, you folks
พวกคุณ จะบอกได้หรือยัง
Just what in the hell
ว่าทำไม ทำอะไรกันนี้
you are doing all the way
ดึงดูดมันเออ ลิ้นพันอีกแล้ว ดื่มน้ำแป๊บ
this late at night.
ไม่เอาง่ายเลยพวกมึงมาทำที่อะไรกันดึกๆ
ขับรถเล่น เราจะไปที่ค่ายฤดูร้อน
We're heading up to Hackett's
ฉันจะไปค่ายฤดูร้อนเมืองแฮกเกน
We're new
เราเป็นที่
counselors.
แนวแนวหน้าใหม่นะ
You're one night early.
มาเร็วไปหนึ่ง คืนนะ
No, no, we know. Um,
เออคือพวกเรารู้ค่ะ เออแต่เราแค่อยากเตรียมพร้อมก่อน แบบว่าเราโทรบอกว่าเราจะมาก่อน
To be honest, sir, one of us kind of oversold their navigation skills and got us completely
แล้วอีกอย่างเราเพิ่งพาเรา นำทางมาไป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 ใครพากต่อก็พากเลย ลิ้นพันแล้ว อืมถอนหายใจอ๋อเสียงหล่อหน่อย <coughs> เสียงหล่อหน่อยต้องเสียงคุณตำรวจเสียง หล่อ
You're not gonna make it to Hackett's Quarry.
พวกคุณต้องจะต้องไปเมืองแฮกเกนนะเฮ้ย
Not tonight.
ไม่ใช่คืนนี้
นี่ไงมีรอยเลือดอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเออว่ะผมก็สังเกต
Motel.
โรงแรมฮาร์บินเจอร์อยู่แถวนี้คืนนี้พวกคุณไปพักที่นั่นแล้วกัน
Uh,
เออฉันว่าเราจะไปที่เดิมที่ตั้งใจไว้นะคะ เราโทรมาล่วงหน้าและ
No, ma'am, you're gonna head to the Harbinger Motel.
ไม่ครับคุณผู้หญิง คุณจะต้องไปที่โรงแรมฮาร์บินเจอร์
Do you understand?
คุณเข้าใจไหม
ดูหน้าตา
น่าจะ
เอ่อ
ต่อต้านหรือเชื่อฟัง
ทำไมไปที่เหมืองแฮกเก็ตไม่ได้เอ้ยลองถามดีไหมว่าทำไมไปไม่ได้
อ่ะลองดูดิ
ลองถามดิลองถาม
With all due respect, sir, why can't we go to
ด้วยความ เคารพนะคะ แต่ทำไมเราต้องไปเมือง แฮกเก็ตไม่ได้
Because I told you to go to the motel.
ก็เพราะว่าผมไม่อยากให้พวกคุณเออผมอยากให้พวกคุณไปที่โรงแรม
Okay, I just don't understand what the
โอเคแต่ฉันไม่เข้าใจว่ามีปัญหาอะไรคุณผู้หญิงช่วย
Ma'am, please step out of the vehicle.
Whoa.
ลงจากรถด้วย
Officer, she didn't do anything.
อะไรน่ะทำไมล่ะ คุณตำรวจ
Ma'am,
คุณผู้หญิง
if you wouldn't mind stepping out of the vehicle, I would just like to show you a route on your map there.
กรุณา ช่วยลงจากรถด้วยครับ ผมจะช่วยบอก ทาง บนแผนที่ของคุณไง
เออบอกตรงนี้ก็ได้
บอกตรงนี้ก็ได้หรือเปล่า
For sure.
เฮ้ยเขาไม่แทงเหรอพี่
Son,
คุณช่วยอยู่บน รถด้วย
remain in the vehicle.
อืม ผมว่าเริ่มน่ากลัวแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Okay.
ฉันจัดการเองโอเค ผมว่าไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ว่ะคุณตำรวจคนนี้ เขาอาจจะลอบแทงหลังเราก็ได้นะ
มึงส่งแผนที่ให้แล้วก็เขียนให้เลยไม่ได้เหรอ
<laughs>
Okay.
โอเค ตอนนี้เรา
So, we
เออทำไมเอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรโอ้ยดินสอแทงคนไม่ได้ใช่ ไหม
are right about here.
อยู่กันที่นี่ ส่วน
Harbinger
เฮ้ยทำไมตา
โรงแรม
Motel
ปิดกันวะ
อยู่ตรงนี้
is here.
Right.
น่าทำไมตาเป็นอย่างนั้น
Okay, and where was Hackett's Quarry again?
ค่ะ โอเคแล้วไงต่อ
ดินสอ
Well,
ผมเชื่อว่า
ผมเชื่อว่า
ผู้คนที่โรงแรมจะบอกทางคุณได้
I'm sure the fine folks at the Harbinger Motel can guide you there first thing in the morning.
ภายในพรุ่งนี้เช้าแน่นอน ทำไมเลือดติดคอมันไปทำอะไรมาแน่ๆเลยค่ะ หยิบแม่งเลยไปละตำรวจน่ากลัวชิบหาย โอ้โห ดู
มันโชว์ยับเลยเลือด
Harbinger
โรงแรมฮาร์บินเจอร์อย่าออกนอกทางล่ะ
Motel.
ผมว่าเขา สับขาหลอก
Stay on the road.
เขาสับขาหลอกอยู่ตอน นี้
Wait, but, but what if there's someone out there?
อย่านะ แต่ถ้าเป็นคนจริงๆล่ะ
Yeah, I'll have a look.
ผมจะไปดูให้เอง
Good night.
ราตรีสวัสดิ์เดินไปเลยทำไมไปจอดรถไว้ตรงกลางขนาดนั้นนะไม่คิดว่ารถคนอื่นเขาจะมาชนบ้าง ไม่เปิดไฟไอ้นี่เลยนะ
ตอนนี้มันมันไม่มีคนมาหรือเปล่า
โอ้พี่
อืมมันเป็นแถวแบบชนบทว่าไม่ค่อยมีรถ
เออแถวชนบทเออน่ากลัวเป็นบ้า
มีคนเดียวกับตำรวจ
Why is this guy just sitting there?
ทำไม เขาเอาแต่นั่งอยู่ที่นั่นน่ะ ไม่พอใจ โล่งใจ
อ่า
อ้าว
เขาเป็นคนพิลึกมาก ใช่
That guy was giving me major weirdo vibes.
เขาทำให้ฉันรู้สึก ขนลุกหัวลุกเลยล่ะ
The dude needed like at least a dozen showers.
เนื่องจากตัว
Oh my god, I know.
เปื้อน
What was up with the thing?
พระเจ้าถูกต้องเลย
Did you see that?
แล้วนั่น ล่ะ
Was it blood?
ฉันว่าน่าจะเป็นเลือดนะ
Nice to
ยินดีที่ได้พบ ครับ
meet you.
มั้งนะ เออ เออ พระเจ้า
Oh, man.
ให้ตายสิเอาแสดงว่าสองคนนี้ก็สังเกตเห็นเลือดที่คอเนี่ย เขาสับหมูมาหรือเปล่าก่อนเขาจะไปเป็นตำรวจเขาอาจจะเป็นคนขายหมูสับมาก่อนนะ
Alright, I think I've had enough
เรารีบไปกันดีกว่า
encounters for one night.
แค่ป่านนี้ก็ฉันทำปวดหัวมากที่สุดแล้วไป
Okay, so we're here,
Mm-hmm.
and the motel is here.
โรงแรมตรงนี้โอเค
But we're going
แต่เราจะไปกันที่นั่น
What's there?
ที่นั่นนั่นเลย
คือ
เมืองแฮกเกน
Hackett's Quarry.
How'd you do that?
แล้วเธอรู้ได้ไง
I don't know. Kind of tricked him into
ไม่รู้สิ ก็แค่
showing.
หลอกเขาให้บอกฉัน
Very slick.
เจ๋งเหมือนกันนี่
Are you sure we shouldn't just get to the motel?
เธอแน่ใจ นะว่าไปที่
Just listen to this guy's advice?
โรงแรมตามที่เขาบอกนะ
Honey, you really want to listen to the advice of some creep-ass cop who told us in the middle of the creep-ass woods to go to some creep-ass hotel?
นายอยากทำตามคำ แนะนำของตำรวจสุด สุดสยองโหสุดสยองขนาดนั้นเลย หน้าเขาแค่น่ากลัว เฉยๆนะ ไม่น่าสยอง
No, that sounds terrible.
Yeah.
Let's hit the road, shall we?
That's what I thought.
Ma'am?
Oh my god! If he called me ma'am one more time, I was gonna shove that badge up his dick hole. <laughs> Seriously, do I look like a ma'am to you? I got like twenty years before I'm a ma'am.
Mm-hmm.
What?
อะไรเอายี่สิบปีไม่หรอมั้ง
twenties Debatable.
Easy.
นะ
I mean, I'm kind of into ma'ams.
ฉันก็ชอบนะคุณผู้หญิง
Okay, we're done.
โอเคเลิกพูดเลย อันนี้เรามาถึงแล้วเหรอ
นี่สรรหาจริง
อันนี้เราถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
ยี่ห้ามิถุนายนลอล่า
เที่ยงคืนยี่สิบหก
ค่ายฤดูร้อนเมืองแฮกเก็ต
You gotta be kidding me. There's nobody here.
เรา
We drive all the way the fuck out here.
ไม่เห็นมีใครเลย
Can we just look around before we jump to conclusions?
Did you actually even talk to Mister Hackett or did you just leave a message?
แฮกเก็ตจริงไหมเนี่ย
What's the difference?
This, this is the difference.
นี่แหละตามที่เห็นนี่ไง เออ แสดงว่ามาก่อนนะ
นี่ค่ายพักร้อน
Hello?
ผมว่าเขาน่าจะมาก่อนเวลา
มาก่อนวันหนึ่ง
I guess he doesn't check his voicemail.
How was I supposed to know that?
มาก่อนแต่ไม่มีใครมา มาเลยเหรอวะ ไม่มีใครมาล่วงหน้าก่อน
Clearly there's somebody here.
Yeah, or it's just an abandoned car and this is a complete waste of time.
Why would there be an abandoned...
I'll be at the car.
Max, come on. Max, don't be a dick.
I'm sorry.
อันนั้นรถใครอ่ะ ใช่รถเรา ไหม
I'm sorry.
ไม่ใช่รถไฟมึง
รถเขาจอดทิ้งไว้
ก็น่าจะต้องมีคนอยู่ไหมคันมีรถอยู่เนี่ยรถมันก็ไม่ได้ดูเก่าขนาดนั้น
เขาเขานอนแล้วหรือเปล่า
มันก็จะส่งข้อความมา
Is anybody
มีใครอยู่ไหมคะอืมเสียงแหบแล้วเนี่ย ผมพากย์เสียงแหบแล้ว ว่าแต่ผมลืมไปแล้วว่าผมได้เล่นตัวไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้เอง
มันมันก็บอกเขา
บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยโอ้ยโอ้โห ผมว่าถ่ายรูปน่าจะชัดกว่านี้นะไฟ
ทำไมมัน
เชี่ยมืด
มันมืดจังวะ
มืดจังวะนี่ไงเข้าทางหน้าต่างนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเสียงหมาป่า
เสียงนกฮูกหรือเปล่าพี่เสียงนกฮูกหรือเปล่าพี่
ไม่รู้เหรอ
นกฮูกหรือเปล่าพี่หมาป่าจังเลย
มีอะไรหรือเปล่า
หรือเขาคิดว่ามือถือมันมันส่องได้ทั่วถึงกว่า จะดูไฟมือถือดิแบบโอ้โห
แต่แต่แม่งส่องไกลนะ ปกติปกติแฟลชมันส่องไม่ไกลขนาดนี้นะแต่อันนี้คือแม่งเหมือนไฟฉายแล้วแม่งส่องอย่าง
อันนี้อะไรนะหลับ
เฮ้ย
Hey, you ready to roll?
จะไปหรือยัง
พูดแค่นี้เหรอ What the fuck
อ่ะพูดแค่นี้แหละบทเขามีอยู่แค่นี้เขาให้พูดเขาแค่นี้เลยเขานั่งรอในรถอ้าวไหนบอกว่าจะไปเช็ครถรถคันนู้นไม่ใช่เหรอวะหรือเช็คแล้ว เช็คไวจัง
เช็คไปแล้วไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่เห็น
เช็คไวจัง เป็นกูนี่กูนั่งส่องสองสามนาทีเลยนะ
ไม่โทรศัพท์มันสว่างจังวะ ตั้งกลางวันเลยกูคิดไปเองเมื่อกี้
ทำไมตรงนี้มีแสง
นั่นดิ
เหมือนเขาเขาจัดแสงแปลกๆนะแสงมาจากไหน
<laughs>
หลอดไฟก็ได้มันอาจจะเป็นหลอดไฟที่จะสะท้อนมา เอาส่องส่องส่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีหมู หมูอยู่ในนั้น
อะไร
อร่อยเลยทีนี้
อืม
หมูเหรอหรือคนเฮ้ยคุณ
คนหันหลัง
เป็นอะไรไหม
Hey, are you okay?
อ้าวไม่ตอบด้วยยิงจัด
I'll be right back.
เดี๋ยวฉันจะกลับมาฉันอาจจะไปหาคนช่วย
จะหาช่วยทำไมเขากำลังนั่งกินซอยจู้อยู่หรือเปล่า
เขาอาจจะกินลาบเป็ดอยู่ก็ได้เฮ้ยแม็กแม็กมานี่เร็ว มีอะไรเหรอ มีใครบางคนอยู่บังเกอร์น่ะเหมือนจะติดอยู่ติดเหรอ อ่าใช่คุณแฮกกิ้งเปล่า ไม่ใช่ไม่รู้ไปดูก่อนเออลงมา
Hey, I'm back.
ฉันกลับมาแล้วฉันจะพาคุณออกมา ไม่ต้องพาก็ได้ไหม
Wait, what, what are these?
เดี๋ยวสินี่มันอะไรไม่รู้สิ
Why didn't you just bring
อ้าวทำไม
ทำไมมันแหลก
เออทำไมมันแหลก
in there?
โอเคลื่นละเออไม่เห็นจะมีใครเลยนะ
What? No, look.
ดูดีๆสิ
I am.
ฉันก็ดูอยู่นี่ไง
ที่เดิมหรอก
ฉันดูเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันแหลกวะ
ไม่ทำไมแหลกอะ โหลดผีอะพี่โหลดผีโหลดผี เรากำลังจะเจอแล้วนะ
There, there was definitely
ต้องมีใครอยู่ในนั้นแน่
Okay.
เฮ้ยอะไรลอยอยู่วะ
So
หรือเปล่า อะไรลอยอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ๆไม่รู้แหลกขนาดนี้จะให้มองไงค้อนหรือประแจ
Hammer time.
You sure?
ใช้ค้อนไปเลย
It's gonna be super
แน่ใจเหรอ มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอไม่แน่ใจเร่งรีบ
แล้วยังไงมีคนติดอยู่นะเออ
So, someone's
ยังไงมีคนติดอยู่นะ อุ้ย เอาว่ะ
มึงไม่กลัวเลยเหรอว่ามัน
หนึ่งทีสองทีสามที ทำลายทรัพย์สินคนอื่นนี่ โดนจับได้เนี่ย
แม่กุญแจมันกากไหม
นั่นดิพี่ ตายสิเอาสิ
แม่กุญแจยี่ห้ออะไรวะ
เออทุบกี่ครั้งวะมีห้าครั้ง
สามสามที
สามทีพังเลย แม่กุญแจในชีวิตจริงนะโดนค้อนทุบ กว่าหลายทีแล้วกว่าจะพังอะ
ไม่มันมันอาจจะเป็นแม่กุญแจยี่สิบบาทหรือเปล่า
โอ้โหซื้อมาถูกจังอะ
เออร้านยี่สิบ
เฮ้ยนี่มันบังเกอร์นะมันต้องมีของสำคัญอยู่ดิ
You've seen the Evil Dead, right?
เธอเคยดูผีอมตะบ้างไหมไม่ หุบปากไปเลยมึง
Hello?
สวัสดีค่ะ มีน้ำมะนาวไหมคะเจ็บคอแล้วเนี่ย โอ้บังเกอร์ มันก็ใหญ่นะ
Do you exist?
คุณบาดเจ็บบ้างไหมมีตัวมีตัวอะไรอยู่ไหมเนี่ย
แล้วทิ้งค้อนทำไม
เอาแล้วทิ้งทำไมเนี่ย
ทิ้งค้อนเพื่อ
ไม่หยิบมาป้องกันตัวหรอวะ
Hey,
เฮ้ย
Be careful.
ระวังนะ อ่าเดี๋ยวกูหยิบเองมา โอ้ยเมื่อยเอาไม่ได้หยิบ
ไม่
แบรนด์ที่ดีคุณภาพ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ
เอียน
เอียน
ฮะ
เชฟเอียนหรือเปล่า
เฮ้ยเชฟเอียนแน่นอนเลยพี่อร่อยเลยทีนี้ไม่ใช่แล้ว
เชฟเอียนมาทำอะไรตรงนี้
อะไรวะ แบรนด์ดีคุณภาพ
ตอนแรกผมนึกว่ามันจะหยิบมันจะหยิบค้อนขึ้นมานะมันนั่งนั่งเมื่อยเฉยเลยพักเมื่อย
เฮ้ยปอกคอหมาหรือเปล่า
หมาชื่อเอียน
คอเป็นเลือด
เอา
สุนัขมันก็ชื่ออะไรได้หรือเปล่า
เออ
อะไรของมึงเนี่ย
อุ้ยกระดูก กวางปะเนี่ย
Max?
แม็ก
กระดูกอะไรไม่รู้
ไอ้แม็กนี่ก็ไม่ขานไม่ตอบเลย เป็นแฟนยังไงวะเนี่ย
กำลังตีไอตีป้อมอยู่หรือเปล่า
ตีป้อม
นั่งตีป้อม
นั่งตีป้อมในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ
เอออาจจะนั่งตีป้อมอยู่ก็ได้นะ
Hun, maybe it was a possum or something.
มันอาจจะเป็นตัวพอสซัมอะไรก็ได้นะ
There's someone here, I swear.
ฉันเห็นจริงคนนี่แหละ
Hey,
เออคือ นี่ คืนนี้มันวุ่นวาย
it's been kind of a night, you know?
สุดๆเลย เลยใช่ไหมล่ะ
Let's just get to the motel.
ไปที่โรงแรม
We can come back here first thing in the morning.
กันเถอะแล้วค่อยมาดูกัน ตั้งแต่เช้าเลย
We can check everything out, but
ก็ได้แต่เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซูมออกมา
I mean, you must be exhausted. I know I am.
เหนื่อยแล้วฉันก็เหมือนกันทำไมซูมแบบนี้วะฉันว่าเราคงต้อง
I think our imagination.
เฮ้ย
คิดว่า
Max?
เรียบร้อย ตายแล้ว
แม็กโดนแดกแล้ว
หมอนี่
Max!
มึงกลัวลืมชื่อแม็กหรือไงวะเรียกจัง
มัน
เฮ้ย
มันมืดขนาดนั้นมองไม่เห็นเลยเหรอวะ
โอ้โห
มันไม่ร้องอะไรเลยวะไอ้หมอนี่
เออ ผมก็ว่าอยู่ แม็ก
This blood.
เลือดนะช่วยด้วย
Help.
ดีแอคชั่นดีแอคชั่นพี่มีแค่นี้เป็นผมวันนี้ผมร้องนะ ร้องจากนะ
ไอ้หมอนี่มันเป็นไหมเนี่ยขอร้อง
I think I'm bleeding a lot.
ฉันคงจะเลือดออกมาก เออ ช่วยแม็ก ทิ้งแม็ก
ช่วยสิรออะไรล่ะ
ช่วยอะอยู่กับที่การตัดสินใจของคุณ เส้นทางถูกเลือกแล้ว
ดูสภาพเราไม่น่ารอดนะ
ทางสุดเลือด
ไปเจ๊ไป ลากไป โอ้ยหนัก มึงก็ลุกเองก็ได้นี่หว่าขยังขยับแขนได้ ขามึงลอยขนาดนั้น
หยิบค้อนมาไงเออค้อนวางไว้หน้าบันไดไม่ใช่เหรอ
มึงก็หยิบค้อนขึ้นมาก็ได้ ป้องกันตัว เอาแม็กขามึงก็ขยับได้ว่ะเร็วสิ มึงบอกใคร
ขาอ่อนแรงเนี่ย
โอ้ตายแล้วแบบนี้
ตายแล้วบ้างสุทรง
ตายแล้วมั้งเนี่ย
เออ
เฮ้ยเอา เอาโดนอะไรลาก
เอาเอา
เอาโดนผีลาก
ไม่โดนอะไรดึง
ไม่
เดี๋ยว
โดนโดนพลังงานดึงเหรอเมื่อกี้
เฮ้ย
เออไม่ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
เออ
โดนพลังงานดึงเหรอ
เออโดนโดนเข็มที่ไหน
เออเออโดนเข็มฉีด
มันลื่นมันลื่นบันไดนะเหรอ
เอ้า
เฮ้ยตำรวจ
เฮ้ยตำรวจตำรวจคนเดิมนี่นะ
ไอ้ตำรวจ
หนึ่งนัดสองนัดสามนัดไปตึงๆ
เฮ้ยเขายิงอะไรอ่ะ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงแก๊กก่อนแล้วค่อยมีเสียงตุ้ม
ที่นี่มันดูเหมือนโรงแรมที่บอกหรือไงวะ
อืม
ไม่กูอยากรู้ว่ามึงยิงอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ยิงผียิงผี อาจจะยิงผีก็ได้เมื่อกี้เราก็เห็นผีลากแม็กไปไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ไม่เหมือนมันมีอะไรอยู่ตรงบันไดเลยไง
<laughs> นั่นดิ เขาลาก
มันไม่มีอะไรแล้วนะ
เขาลากไปแดกที่อื่นแล้วหรือเปล่า มงคลพิกเจอร์ ภูมิใจเสนอ
เนี่ยมันมีอะไรลอยอยู่ตรงนั้นนะตอนตอนที่เราเป็นมุมกล้องอันนั้นอะแต่นี้ไม่มีแล้วหรือผมหลอน
ไม่เห็น
สื่อหรือเปล่า
มันแหละกระสือเลยพี่กระสืออยู่ในอเมริกา โหดวงจันทร์มันใหญ่จังวะ
นี่ไงพระจันทร์เต็มดวง
ดวงจันทร์ใหญ่จังวะเหมือนจะชนโลกเลย
ฟูมูลปาร์ตี้หรือเปล่า
The Quarry